มีอีกอย่างหนึ่งในงานนี้
ครับ การเดินทางของ
ถูกต้องค่ะ
Grab Taxi
คุณไป S2O นี่มีหลายช่องทางด้วยกัน แนะนำว่าทิ้งรถไว้ที่บ้านนะครับ อีกหนึ่งบริการที่เขาจะมามอบให้กับคุณและมีโปรโมชั่นด้วยคือ Grab Taxi โอ้ตอนนี้แอปพลิเคชันนี้ดังมาก เวลาคนบอกแท็กซี่เนี่ยเรียก Grab Taxi แล้วเพราะมันถูกมันดีนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็สามารถสั่งมาได้ถึงที่นะ
ค่ะ
อ่า
ครับ ซึ่งต้องขอบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ Grab Taxi มาที่งาน
ค่ะ
S2O นะคะ ลด 50 บาท
โอ้โห
ค่ะ
ลดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องราคารถจะแพงนะคะ ที่งาน Pepsi S2O
ใช่แล้วค่ะแล้วก็
นะเพียงพิมพ์ Pepsi S2O ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในช่องรหัสโปรโมชั่นก่อนเรียกรถพิมพ์เข้าไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ที่งานของเราก็มีจุดเรียกรถแท็กซี่ให้ด้วย
ค่ะ
ใครที่จะกลับบ้านก็ไม่ต้องห่วงเลย เรามีจุดเรียกรถ Grab Taxi ให้ แล้วก็ค่าบริการปกติตามมิเตอร์
ครับ
ครับ
อืม
สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับที่ iOS Android Windows Phone แล้วก็ BlackBerry 10 นะครับ
อ่า
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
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 กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด